คนเราเคยเชื่อว่าเมื่อมีคนตาย กาจะเป็นผู้นำดวงวิญญาณไปสู่ปรโลก แต่ก็มีบางครั้งที่เกิดเหตุการณ์เลวร้าย ความโศกเศร้าจะตามดวงวิญญาณเหล่านั้นไปทำให้ดวงวิญญาณไม่สามารถไปสู่สุคติ เพียงแต่บางครั้ง กาตัวดังกล่าว ก็จะนำดวงวิญญาณดวงนั้นกลับมาเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิด เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในคืนวันที่ 30 ตุลาคม มันเป็นคืนก่อนวันฮาโลวีนครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบร่างของอีริก ดาเวนนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นถนนบริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์ของเขา และภายในห้องพักชั้นบนสุดของตัวอาคาร ปรากฏร่างของเชลลี่ เว็บสเตอร์ แฟนสาวที่อยู่ในอาการสาหัสเช่นเดียวกัน ก่อนที่เธอจะไปเสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้ว สรุปได้ว่ามันคือการฆาตกรรมครับ เพียงแต่ยังไม่สามารถหาหลักฐานเพื่อยืนยันได้ครับว่าใครคือฆาตกร และนี่คือจุดเริ่มต้นของอีกหนึ่งตัวละครสาย dark ในตำนานอย่าง The Crow อีกาพญายม อีริก ดาเวนเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มวงดนตรีร็อก Hangman Joke เขาอาศัยอยู่ภายในเมืองที่เต็มไปด้วยคดีอาชญากรรมและเจ้าพ่อค้ายาเสพติด อีริกและแฟนสาวเชลลี่ เว็บสเตอร์มีแผนที่จะแต่งงานกันในคืนวันฮาโลวีนครับ เพียงแต่ในคืนที่เกิดเหตุนั้น กลุ่มคนร้ายจากแก๊งค้ายาเสพติด ได้บุกเข้าไปภายในห้องพักของพวกเขา ก่อนที่จะลงมือข่มขืนและทำร้ายเชลลี่อย่างหนัก ในขณะที่อีริกที่พยายามจะเข้าไปช่วย ก็พลาดท่าถูกทำร้ายด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่สุดท้ายหนึ่งในคนร้ายจะชักปืนยิงเข้าใส่เขา จนทำให้เอริกพลัดตกลงมาจากชั้น 6 ของอพาร์ตเมนต์และเสียชีวิตลงในที่สุดครับ เวลาผ่านไป1ปีที่บริเวณสุสานของเมือง ซาร่า เด็กสาวที่อีริกและเชลลี่เคยดูแลอยู่ในช่วงที่เขาทั้งสองยังมีชีวิต ก็ได้นำดอกไม้มาเคารพที่หลุมศพในวันครบรอบการจากไปของทั้งคู่ และในวันเดียวกันนั่นเองที่อีริกฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาโดยการนำพาของอีกานั่นเองครับ หลังจากที่ฟื้นขึ้นมาเขามีอาการสับสน แต่ก็ยังพยายามพาร่างของตัวเองกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ และในสถานที่แห่งนี้เองที่ทำให้อีริกได้ค้นพบความสามารถพิเศษที่ติดตัวมาจากโลกหลังความตาย นั่นก็คือการที่เขาสามารถรับรู้เรื่องราวต่างๆในอดีตที่ผ่านมา จากสิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่เขาได้สัมผัส ผ่านความทรงจำที่เคยเห็นจากดวงตาของร่างนั้นๆ เพียงแต่ข้อเสียก็คือเขาต้องรับรู้อารมณ์รวมถึงความรู้สึกของเจ้าของร่าง ในขณะที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นอีริกยังพบอีกว่าร่างกายของเขาสามารถฟื้นฟูและรักษาอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็ว และสุดท้ายกับการที่เขาสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านดวงตาของอีกาคู่หูของเขาครับ อีริก ดาเวนไม่รอช้าที่จะออกตามล่าหาตัวเหล่าฆาตกรที่เคยสังหารเขาและแฟนสาว โดยเหยื่อรายแรกก็คือทินทิน มือมีดประจำแก๊งค้ายาเสพติด ทินทินเป็นชายผิวดำที่ประกอบอาชีพเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยครับ แต่ก็มีบางครั้งที่ตัวของเขาเองได้ลงมือสังหารเหยื่อด้วย ทินทินมักจะนำของที่เขาขโมยได้มานั้นไปขายต่อให้กับโรงรับจำนำเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีกีเดียนเป็นเจ้าของ และในคืนเกิดเหตุหลังจากที่ทินทินได้ออกมาจากโรงรับจำนำเขาไม่รู้ตัวเลยครับว่ากำลังถูกสะกดรอยตามจากอีกาคู่หูของเอริก และในมุมหนึ่งของเมืองอีริกก็ได้แสดงตัวต่อหน้าทินทินและถามไปว่าจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เมื่อปีก่อนได้ไหมทินทินจำได้ครับก่อนจะอาศัยจังหวะที่อีริกกำลังเผลอคว้าท่อนเหล็กระดมตีเข้าใส่ร่างอีริกจนน่วมขณะเดียวกันนั่นเองทินทินที่เดินทิ้งระยะห่างออกมาจากตัวของอีริกก็ได้คว้ามีดประจำตัวปาเข้าใส่อีริก3ครั้ง2ครั้งแรกนั้นอีริกหลบได้ครับจนมาถึงครั้งที่3เขาใช้2มือประกบจับมีดเล่มนั้นไว้ก่อนที่จะใช้มีดเล่มเดียวกันนั้นเองปากลับคืนไปที่ร่างและปักเข้ากับหัวไหล่ข้างขวาของทินทินอีริกไม่รอช้าพุ่งเข้าชาร์จพร้อมกับบอกกับทินทินว่าเราทุกคนล้วนเกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อครับ ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและนักสืบพบร่างของทินทินนอนเสียชีวิตจากการถูกมีดหลายเล่มปักอยู่ที่กลางหน้าอกในขณะที่บนกำแพงบริเวณใกล้เคียงปรากฏสัญลักษณ์รูปอีกาที่วาดขึ้นจากเลือดของทินทินนั่นเองครับ อีริกมุ่งหน้าต่อไปยังโรงรับจำนำของกีเดียนเพื่อหาข้อมูลของกลุ่มฆาตกรที่เหลือรวมถึงตามหาแหวนมั่นของเขาที่ทินทินเคยนำมาขายไว้เมื่อปีก่อนในตอนแรกกีเดียนปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลพร้อมทั้งลั่นกระสุนจากปืนลูกโม่วิ่งผ่านทะลุหน้าอกของอีริกเพียงแต่แค่อึดใจเดียวแผลจากคมกระสุนก็ประสานเข้ากันและหายเป็นปลิดทิ้งทีนี้ก็งานเข้าสิครับอีริกโยนร่างของกีเดียนลอยเข้าไปอยู่หลังเคาน์เตอร์ก่อนที่จะใช้มีดปักลงไปที่หลังมือของกิลเลียนเพื่อยึดมือข้างนั้นให้ติดอยู่กับตู้โชว์บริเวณเคาน์เตอร์จนกีเดียนต้องยอมบอกข้อมูลทุกอย่างและหลังจากที่อีริกหาแหวนมั่นของเขาพบแล้วก็จัดการราดน้ำมันไปทั่วทั้งบริเวณร้านก่อนที่จะสั่งให้กีเดียนนำข่าวไปบอกพวกที่เหลือทั้งหมดว่าความตายกำลังเดินหน้าเข้าไปหาพวกมันและสุดท้ายจึงเหนี่ยวไกปลดปล่อยกระสุนออกจากรังเพลิงของปืนลูกซองจนเป็นเหตุให้อาคารของโรงรับจำนำทั้งหลังระเบิดเป็นจุณครับ หลังจากที่รอดมาได้กีเดียนก็นำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปเล่าให้กับคนในกลุ่มฟังที่บาร์กึ่งผับชื่อ The Pit ในขณะที่บริเวณชั้นบนฟันบอยหนึ่งในแก๊งฆาตกรก็กำลังนัวเนียและเสพยาไปพร้อมกับดาร่าแม่ของซาร่าเด็กสาวที่อีริกและเชลลี่รักและเอ็นดูเหมือนกับน้องสาวครับฟันบอยเป็นมือปืนประจำกลุ่มค้ายาและเป็นคนที่เหนี่ยวไกใส่ร่างของอีริกจนตกลงมาเสียชีวิตจากห้องพักบนอพาร์ตเมนต์เมื่อปีก่อน อีริกส่งอีกาเข้าไปดึงดูดความสนใจของคนทั้งคู่ภายในห้องก่อนที่เขาจะปรากฏตัวขึ้นฟันบอยซึ่งกำลังเมายาอยู่ก็ชักปืนยิงเข้าใส่อีริกหลายนัดแต่ก็เหมือนเดิมครับของแท้ก็คือของแท้จนมาถึงจังหวะสุดท้ายที่ฟันบอยกำลังจะยกปืนยิงซ้ำเข้าใส่อีริกก็ปัดแขนข้างที่ถือปืนของฟันบอยลงทำให้วิถีกระสุนเปลี่ยนไปเจาะทะลุเข้าที่ต้นขาของฟันบอยแทนและด้วยอาการเมายานั่นเองทำให้ฟันบอยสลบคาเตียงไปครับดาร่าที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกอยู่ในอาการช็อกและพาตัวเองไปหลบอยู่ในห้องน้ำอีริกลากร่างของฟันบอยตามเข้าไปและวางร่างนั้นลงไปในอ่างอาบน้ำก่อนที่จะเปิดน้ำใส่เพื่อคืนสติให้กับมือปืนขี้ยาในส่วนของดาร่านั้นอีริกใช้พลังบางอย่างในตัวของเขาขับสารพิษจากยาเสพติดออกจากร่างของดาร่าพร้อมกับพูดขึ้นว่า ดูซะคำว่าแม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนพระเจ้า จากปากและความในใจของเด็กๆ ลูกสาวกำลังใช้ชีวิตลำพังอยู่ข้างถนน และเธอกำลังรอแม่ ดาร่าได้ยินดังนั้นจึงพาตัวเองออกไปจากห้องนั้นในทันทีครับ ฟันบอยถูกนำตัวออกมาจากห้องน้ำหลังจากที่ได้สติก่อนที่อีริกจะนำ syringe บรรจุยาเสพติดจนเต็มหลอดหลายเล่มบรรจงปักลงไปที่กลางหน้าอกของมือปืนขี้ยาครับในขณะที่บริเวณชั้นล่างแกรนท์มือขวาของท็อปดอลล่าหัวหน้าใหญ่ของขบวนการค้ายาเสพติดภายในเมืองก็เห็นความผิดปกติบางอย่างจากการที่ดาร่าวิ่งลงมาจากชั้นบนและหนีออกไปนอกตัวร้านโดยที่ไม่ได้พูดกับใครจึงได้เดินขึ้นไปดูเหตุการณ์และพบเข้ากับร่างที่กำลังจะสิ้นใจของฟันบอยบริเวณกลางห้องส่วนอีริกก็รอพบแกรนท์อยู่ที่ขอบหน้าต่างก่อนที่จะทิ้งตัวและหายไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นเดียวกันครับ อีริกปรากฏตัวอีกครั้งที่ห้องพักของจ่าอันเฟรดนายตำรวจประจำท้องที่ที่ถูกลดขั้นและห้ามยุ่งเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมของอีริกและเชลลี่เว็บสเตอร์จ่าอันเฟรดเป็นคนดีครับเขาเข้าไปพูดคุยและเลี้ยงอาหารซาร่าหลายครั้งตลอดช่วงระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาและอีริกก็รู้ครับว่าจ่าอันเฟรดอยู่ดูใจเชลลี่แฟนสาวในช่วงเวลาที่เธอต้องทุกข์ทรมานอยู่ภายในห้อง ICU จากการใช้ความสามารถพิเศษในการตรวจสอบความทรงจำนั่นเองครับ ทางฝั่งของกีเดียนและแกรนส์ก็นำเรื่องราวทั้งหมดไปรายงานให้กับท็อปดอลล่าและไมก้าฟังท็อปดอลล่าเป็นหัวหน้าของกลุ่มอาชญากรรวมถึงเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ของเมืองมีนิสัยส่วนตัวที่โหดเหี้ยมและอำมหิตในขณะที่ไมก้าน้องสาวต่างแม่ของเขาเองก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักอีกทั้งทั้งสองคนนี้ยังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าพี่น้องอีกด้วยครับ ท็อปดอลล่ารู้สึกรำคาญและไม่พอใจหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดจากปากของกีเดียนเขาใช้ดาบยาวโบราณแทงทะลุเข้าไปที่คอหอยของกีเดียนก่อนที่จะใช้ปืนยิงซ้ำเข้าไปอีก2นัดจนกีเดียนเสียชีวิตลงอีกด้านหนึ่งของเมืองทีเบิร์ดที่กำลังนั่งรออยู่ในรถหลังจากที่สั่งให้สแกงเข้าไปหยิบของจากร้านสะดวกซื้อก็พบเข้ากับอีริกที่นั่งอยู่บริเวณเบาะหลังของตัวรถอีริกใช้ปืนจี้และขู่บังคับให้ทีเบิร์ดสตาร์ทรถและออกไปจากที่นั่นในขณะที่รถเคลื่อนตัวออกไปนั่นเองสแกงเห็นเข้าจึงพยายามที่จะเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่ทันอีกทั้งยังพลาดถูกรถอีกคันพุ่งชนจนกระเด็นแต่เขาก็ไม่ตายนะครับแถมยังซัดเจ้าของรถคันที่ชนจนร่วงก่อนที่จะขโมยรถคันนั้นขับตามทีเบิร์ดและอีริกไป ทีเบิร์ดเป็นหัวหน้าของกลุ่มฆาตกรเขาเป็นนักวางเพลิงฝีมือดีที่ทำงานให้กับท็อปดอลล่าส่วนสแกงขี้เมาประจำกลุ่มเองก็เป็นเหมือนกับมือขวาคนสนิทของทีเบิร์ดอีกทีครับ ทีเบิร์ดขับรถจนมาถึงบริเวณโกดังร้างริมแม่น้ำแห่งหนึ่งอีริกจึงสั่งให้หยุดก่อนที่เขาจะนำเทปกาวมาพันยึดร่างทีเบิร์ดไว้กับเบาะนั่งฝั่งคนขับและใช้สายรัดของผูกเข้าที่ข้อเท้ายึดติดไว้กับคันเร่งที่เหยียบไว้จนมิดก่อนที่จะโยนระเบิดลูกหนึ่งเข้าไปในตัวรถพร้อมกับเข้าเกียร์หลังจากนั้นรถก็พุ่งตรงไปยังแม่น้ำที่อยู่ตรงหน้าแต่ก่อนที่ตัวรถจะตกลงไปในแม่น้ำนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นก่อนครับทีเบิร์ดจึงเสียชีวิตลงในสภาพของการถูกเผาทั้งเป็นส่วนสแกงที่ตามมานั้นก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ห่างๆครับและหลังจากนั้นในวันถัดมาสแกงจึงนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเล่าให้กับท็อปดอลล่าฟังโดยละเอียดท็อปดอลล่าเองก็มีความต้องการที่จะกำจัดอีริกอยู่แล้วจึงเก็บสแกงเอาไว้เป็นเหยื่อล่อครับ ส่วนเด็กสาวอย่างซาร่าและจ่าอันเฟรดที่เพิ่งถูกพักงานจากการถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการปกปิดข้อมูลของคนร้ายในคดีฆาตกรรม3รายที่เกิดขึ้นคืนก่อนหน้าก็ได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เขาทั้งสองได้พบเจอเข้ากับอีริกอยู่ภายในร้านขายฮอทดอกริมถนนแห่งหนึ่งในเมืองและกลางดึกคืนนั้นเองครับท็อปดอลล่าก็เปิดการประชุมที่รวบรวมบรรดาเหล่าหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมขึ้นจุดประสงค์คือการก่อเหตุจลาจลครั้งใหญ่ภายในเมืองแต่ในขณะที่พวกเขากำลังประชุมอยู่นั้นอีกาพญายมของเราก็ปรากฏตัวขึ้นกลางโต๊ะประชุมก่อนที่จะบอกกับท็อปดอลล่าว่าให้ส่งตัวฆาตกรคนสุดท้ายอย่างสแกงมาให้กับเขาซะแต่ท็อปดอลล่าเองไม่ทำตามที่อีริกบอกอีกทั้งยังสั่งให้ทุกคนในห้องจัดการอีริกซะคมกระสุนจากปลายกระบอกปืนนับสิบระดมพุ่งเข้าใส่ร่างของอีกาพญายมจนร่วงลงไปจากโต๊ะประชุมก่อนที่หนึ่งในแก๊งอาชญากรจะพบว่าร่างของอีริกนั้นได้หายไปครับแต่ไม่นานหลังจากนั้นอีริกดาเวนก็เปิดเทศกาลงานล่าอาชญากรในคืนวันฮาโลวีนหรือคืนปล่อยผีในแบบฉบับของเขาขึ้นในทันทีเขาใช้เวลาอยู่พักหนึ่งในการจัดการกับฝ่ายตรงข้ามด้วยตัวคนเดียวในขณะที่ท็อปดอลล่าไมก้าและแกรนช์เห็นท่าไม่ดีจึงพากันหลบหนีออกไปจากห้องประชุมตั้งแต่ช่วงต้นของการต่อสู้ส่วนสแกงเองที่ในขณะนี้เข้าไปหลบอยู่บริเวณใต้โต๊ะก็ถูกอีริกจับร่างโยนออกมาจากหน้าต่างลงไปเสียชีวิตที่ด้านล่างของตัวอาคารครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เฝ้าจับตาดูเหตุการณ์การรวมตัวของแก๊งอาชญากรเห็นเข้าจึงระดมกำลังออกไล่ล่าอีริกไปทั่วทั้งเมืองครับแต่จ่าอันเฟรดที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ขับรถเข้าไปช่วยพาตัวอีริกหนีออกมาจากบริเวณพื้นที่ที่เกิดเหตุได้สำเร็จ ทางฝั่งท็อปดอลล่าที่หนีออกมาได้ก็คุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนที่ไมก้าจะพูดขึ้นว่ามันมีอำนาจแต่อำนาจนี้เราแย่งชิงมันมาได้อีกาเป็นเหมือนสะพานระหว่างโลกของคนเป็นกับอาณาจักรของคนตายแกรนจึงพูดขึ้นว่าพวกเราต้องจัดการกับอีกาก่อนท็อปดอลล่าจึงสั่งให้แกรนไปลักพาตัวซาร่าเพื่อเป็นการดึงดูดอีริกให้มายังโบสถ์เก่าหลังหนึ่งซึ่งอีริกก็รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ผ่านการมองเห็นของอีกาครับและเมื่ออีริกเดินทางมาถึงโบสถ์แกรนที่ซุ่มอยู่ภายในบริเวณนั้นก็ใช้อาวุธปืนที่เขาเตรียมไว้ยิงเข้าไปที่อีกาจนได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนท็อปดอลล่าเองก็ใช้ปืนพกยิงเข้าใส่อีริกด้วยเช่นเดียวกันซึ่งณเวลานั้นอีริกสูญเสียความสามารถในการฟื้นฟูบาดแผลไปแล้วครับและในขณะที่แกรนกำลังจะยิงซ้ำเข้าไปที่ตัวของอีกาจ่าอันเฟรดที่ตามมาทีหลังก็ซัดกระสุนเข้าใส่แกรนและท็อปดอลล่าจนเกิดการดวลปืนกันขึ้นไมก้าอาศัยจังหวะชุลมุนเข้าไปนำร่างของอีกามาไว้กับตัวเธอครับก่อนที่แกรนจะพลาดท่าถูกคมกระสุนของจ่าอันเฟรดเจาะเข้าที่กลางหน้าอกจนเสียชีวิตส่วนท็อปดอลล่าก็ได้สั่งการให้ไมก้าเฝ้าอยู่ระหว่างทางขึ้นบันไดของตัวโบสถ์และเมื่อกลุ่มของอีริกตามเข้ามาไมก้าจึงใช้ปืนในมือยิงเข้าใส่พวกเขาทั้งคู่กระสุนนัดหนึ่งเจาะเข้าที่ร่างของจ่าอันเฟรดจนล้มลงในขณะที่อีริกที่บุกขึ้นไปจนถึงตัวของไมก้านั้นต้องหยุดชะงักเนื่องจากในมือข้างหนึ่งของไมก้ามีอีกาคู่หูของเขาอยู่ครับก่อนที่อีกาตัวนั้นจะอาศัยจังหวะที่ไมก้าเผลอจิกเข้าที่บริเวณใบหน้าและดวงตาของเธอจนเสียการทรงตัวและพลัดตกลงมาเสียชีวิตที่ชั้นล่างอย่างน่าอนาถครับ อีริกขึ้นไปพบกับท็อปดอลล่าที่ตอนนี้จับซาร่าเอาไว้เป็นตัวประกันบนหลังคาของโบสถ์ก่อนที่ท็อปดอลล่าจะผลักร่างของซาร่าออกเพื่อหวังให้ตกลงไปจากหลังคาแต่เด็กสาวก็ใช้มือทั้งสองข้างยึดกับแง่งของหลังคาเอาไว้ได้หลังจากนั้นจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นบนหลังคาโบสถ์อีริกเสียเปรียบท็อปดอลล่าจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านั้นครับจนพลาดท่าถูกดาบยาวเสียบเข้าที่กลางหลังก่อนที่จะทรุดตัวลงท็อปดอลล่าไม่รอช้าตามเข้ามานั่งเยาะเย้ยต่อหน้าอีริกก่อนที่จะชักมีดสั้นขึ้นมาเพื่อหวังจะจบเรื่องทั้งหมดแต่อีริกก็พูดขึ้นว่าฉันเองก็มีอะไรจะให้แกและฉันก็ไม่อยากที่จะเก็บมันไว้อีกแล้วก่อนที่จะยื่นมือซ้ายไปจับที่ใบหน้าของท็อปดอลล่าและปลดปล่อยความทรงจำรวมถึงความรู้สึกเจ็บปวดของเชลลี่ในวินาทีก่อนที่เธอจะสิ้นใจที่ห้องผ่าตัดผ่านเข้าไปในร่างของท็อปดอลล่าความทรมานนั้นทำให้ท็อปดอลล่าหมดสติจนร่วงหล่นลงมาจากหลังคาร่างเสียบเข้ากับเขาของรูปปั้นกากอยที่รออยู่เบื้องล่างจนเสียชีวิตคาที่ครับ หลังจากนั้นอีริกจึงพาตัวของซาร่าไปฝากไว้กับจ่าอันเฟรดก่อนที่ตัวของเขาเองจะกลับไปที่สุสานอีริกทิ้งตัวลงบริเวณหน้าหลุมศพของเชอรี่เว็บสเตอร์และในวินาทีที่เขากำลังจะสิ้นใจดวงวิญญาณของแฟนสาวก็เดินเข้ามาหาอีริกพร้อมกับรอยยิ้มและร่างของทั้งคู่ก็สลายหายไปในอากาศครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ The Crow อีกาพญายมฉบับปี 1994 ที่กำลังถูกนำกลับมารีเมคและออกฉายอีกครั้งภายในปีนี้ครับจริงๆแล้วอีกาพญายมมีต่อกันมาอีกหลายภาคเพียงแต่ภาคที่ถูกยกย่องว่าดีที่สุดก็คือภาคแรกจากปี 1994 ที่คุณผู้ชมเพิ่งได้รับชมและรับฟังกันไปนี่เองครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์แต่สำหรับวันนี้ผมเองคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ